วันศุกร์ ยี่สิบห้า มิถุนายน สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ข้าพเจ้าขอเป็นสะพานบุญ ปล่อยปลาหมอไข่ จำนวน หนึ่งร้อยแปด ตัว เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และศัตรูคู่อาฆาต ขอให้สัตว์ที่ปล่อยจงนำเอาสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรออกไปจากตัว และเมื่อเจ้ารอดปลอดภัยดีแล้ว ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพเทวาอารักษ์ เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนา ให้ปลอดภัยจากโรคที่กำลังเผชิญอยู่ด้วยเทอญ ด้วยอำนาจแห่งผลบุญในครั้งนี้ ขอให้ได้หายจากโรคภัยที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ และได้กลับบ้านโดยเร็วด้วยเทอญ ปลาหมอไข่นะคะ กะละมังที่สองค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นโดยไวค่ะ